สายเลือดมัลติมุกน้ำเงินของทางผมให้ดูนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ การผสมปลาข้ามสายเลือดนะครับ หรือเป็นการ crossbreed หรือ outline breed นั่นเองนะครับหนึ่งเลยนะครับ เราจะจับลูกปลาเหล่านี้ไป inbreed กับพ่อปลานะครับผมหรือ สวัสดีครับ ผม Lucky Plakad นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงที่มาที่ไปของมัลติมุกน้ำเงินนะครับ ก็มัลติมุกน้ำเงินเนี่ยเป็นชื่อที่ทางผมเรียกขึ้นมานะครับผมก็คือเป็นปลาหลากสีที่มีเกล็ดสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมยังไม่ได้มีปลาเจ้าพวกนี้หรอกนะครับ ผมจะมีแค่นีโม่กาแล็กซี่นะครับผมธรรมดาก็จะเป็นเนื้อแดง เนื้อส้ม แล้วก็มีเกล็ดหรือมุกสีขาวบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม แล้วผมมีความคิดที่ว่าอยากให้ปลาเขาดูมีมิติมากขึ้นนะครับ โดยการมีเกล็ดสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นมา หรือมีความหลากสีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมจึงคิดที่จะทำแล้วก็ พัฒนาออกมาให้ตรงตามสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับ ผมจึงทำการผสมปลาข้ามสายเลือดนะครับ หรือเป็นการ crossbreed หรือ outline breed นั่นเองนะครับ ผมจึงนำตัวผู้ที่ต่างสายเลือดกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีสีสันแล้วก็ pattern ที่ดูเป็นมิติมากกว่านะครับ ผมจึงนำเข้ามาผสมกันนะครับผม ซึ่งการผสมกันครั้งแรกนี้เนี่ย เราไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะออกมายังไง แต่จุดประสงค์ที่เราอยากได้นะครับผมก็คืออยากได้ปลาที่มันมีหลากสี แล้วก็มีเกล็ดมุกสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งผ่านมา ประมาณ 4 เดือนนะครับผมปลาก็จะมีทั้งลอกและไม่ลอกเนาะอย่างที่ทุกคนได้รู้กันนะครับว่าการ crossbreed อะไรแบบนี้เนี่ยเรายังกำหนดอะไรได้ไม่มากนักนะครับ แต่เราก็จะได้ปลาที่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ผมก็จะทำการคัดเลือกลูกๆปลาเหล่านี้นะครับ เพื่อทำการ inbreed ต่อไป โดยการ inbreed ครั้งนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับผมที่เราสามารถเลือกได้ ซึ่ง 1 เลยนะครับ เราจะจับลูกปลาเหล่านี้ไป inbreed กับพ่อปลานะครับผมหรือถ้าเปอร์เซ็นต์ในคอกในบ่อเราดีแล้วเนี่ย ลูกปลามีการลอกมีสีที่สวยแล้ว เราจะทำการ inbreed ในคอกเลยก็ได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมนะ ผมอยากเลือกกรณีแรกนะครับทำการ inbreed เอาเปอร์เซ็นต์เลือดพ่อให้มากขึ้นนะครับ แต่ในตอนนั้นเนี่ยเป็นฤดูฝนนะ เจ้าพ่อปลาตัวนี้ก็กระโดดออกจากกระมังไปนะครับ ก็ได้ จากฟาร์มผมไปนะครับ ผมเลยหันมาเป็นทางเลือกทางที่2นะครับ โดยการคัดลูกปลามาผสมพันธุ์กันเป็นการ inbreed ขึ้น F1 นะครับผมเดี๋ยวมาดูลูกปลาที่ผมทำการคัดเลือกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น2ตัวนี้เลยนะครับ นี่ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับผม ทำการ inbreed กันขึ้นมาปุ๊บลูกออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกปลามุกน้ำเงินนะครับผมอายุประมาณ1เดือนกว่านะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าปลาเหล่านี้เนี่ยพอเกิดแล้วมีอายุนะครับ สีเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินทั้งบ่อประมาณนี้นะครับผมเริ่มมีตัวลอกใสบ้างตัวอมชมพูบ้างนะครับ สีเขากำลังจะ มีการลอกไปทางเป็นสีใสแล้วก็ค่อยขึ้นจุดสีนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเลี้ยงของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะปลาเขาจะเริ่มมีลอกบ้าง แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ยังไม่ลอกนะครับ ผมยังเลี้ยงใน <coughs> น้ำใสอยู่นะครับ เป็นน้ำปกติเลยนะครับ ไม่ได้มีส่วนผสมอะไรเพิ่มเติมนะ นี่ในกระบะนะครับ แล้วก็การเลี้ยงเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจำนวนลูกปลาจะเลี้ยงไว้เยอะนะ ไซส์จะยังไม่ได้ขยับไปมากนัก ยังไม่ได้ตัวโตมากนักนะครับ เพื่อที่จะรอการที่เขาลอกสีก่อนนะ ลอกเกล็ดผัดเกล็ดน้ำเงินพวกนี้ออกเป็นตัวใสๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคอกหนึ่งซึ่งเป็นคอกพี่ของเจ้าพวกนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นคอกพี่นะครับผมพวกนี้เกิดวันที่ 29 เดือนเมษายนนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายขึ้นวันที่ 29 มิถุนายนนะครับผมก็ 2 เดือนเต็มนะครับ เพื่อนๆสังเกตปลาได้เลยว่า ใสกว่าครึ่งบ่อแล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีประเภทที่ยังไม่ลอกอยู่อีกประมาณครึ่งบ่อนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ผมมีการหมักน้ำเกิดขึ้นนะ ก็คือเลี้ยงปลาเหล่านี้ในน้ำหมักสีเสียดนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมลงไปในก้นบ่อนะครับผมเพื่อนๆจะสังเกตเห็น เปลือกไม้เห็นเส้นฝอยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือสีเสียดนั่นเองนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ผมใส่ลงไปเพื่อที่จะหมักสีเขานะครับ บางตัวก็จะเริ่มขึ้นจุดสีกันแล้วนะครับ นี่คือปลาอายุ2เดือนเต็มนะ นี่ อย่างเจ้าตัวไหนดีนี่ไอตัวนี้ก็เริ่มมีเหลืองๆแล้วเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเหลืองในอนาคตนะครับ นี่ เหลืองๆดำๆนะครับ ผม ระหว่างนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ รอให้เขาโชว์แววกันก่อน โชว์แววยังไงนะครับ ก็จะเริ่มมีจุดสีที่สวยงามมากขึ้น แล้วก็ไซส์ก็จะเริ่มขยับไปตัวโตมากขึ้นนะครับ และเดี๋ยวทำการคัดขึ้นฟอร์มเลย แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะ วันนี้ก็พามาดูมุกน้ำเงินกันนะครับ ก็เป็นอีกสายเลือดหนึ่งอีกชุดหนึ่งในฟาร์มผมนั่นเองนะครับ เมื่อเรานำขึ้นไปฟอร์มเดี๋ยวไปดูปลาที่ผมเอาขึ้นไปฟอร์มกันนะครับ นี่เลยนะครับ เราก็ ตักลูกปลาคัดลูกปลาออกมาฟอร์มในภาชนะเดี่ยวๆแบบนี้นะครับ ทำการหมักเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูได้เลย น้ำนี่เป็นสีน้ำตาลแดงเลยนะครับ ปลา1ตัวในภาชนะ1ใบนะครับผมนี่ประมาณนี้ สีเขาเดี๋ยวก็เข้าไปเรื่อยๆเคลือบไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งสีทั้งเกล็ดนะ เพื่อนๆสังเกตเห็นได้ว่าจะมีความเป็นน้ำเงินอยู่ทุกตัวเลยนะครับ ตามชื่อของสายเลือดชุดนี้ที่ผมตั้งไว้ให้เขาเลยนะครับผมเป็นมัลติคัลเลอร์มุกน้ำเงินนะ เป็นปลาหลากสีมุกน้ำเงินนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเดินทางของมุกน้ำเงินนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้อะไรไม่มากก็น้อยเนาะไม่ว่าจะเป็นการทำปลานะครับผมการคอร์สปลานะครับผมการ inbreed นะครับ จากที่ผมทำมาเนาะแล้วทำให้เราได้ปลาที่มีมิติมีอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นผลงานของปลาชุดนี้สายเลือดมัลติมุกน้ำเงินของทางผมให้ดูนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ และมีช่องทางติดต่ออื่นๆอีกมากมายนะ หากใครสนใจเรื่องปลากัดนะครับ สามารถติดตามได้ทางรายละเอียดข้างล่างเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม Lucky Plakad ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ